สุขบัญญัติสิบประการ ตอนอย่าแย่งกันเลยนะ ขอร้อง
เฮ้ย นี่ตุ๊กตานกใครเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ น่าเล่นนะ ขอดูหน่อยสิ
ไม่ได้นะของใครก็ไม่รู้ ฉันต้องถือไว้ก่อน
เอา
ไม่ให้
เฮ้ย เอามานะ
ไม่ได้นะ
เฮ้ยน้อย
เฮ้ย ถ้าจะเล่นนะฉันต้องเล่นก่อนสิ
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
สวยแล้วฉันฉันฉันไม่ได้ทำนะคือเออฉันมีธุระฉันไปก่อนเลยนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว รอด้วยสิ ฉันฉันก็ไม่ได้ทำนะรอด้วย
ตุ๊กตาของฉัน ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวใครทำของฉันหักเนี่ย เมื่อวานนะฉันเอาตุ๊กตาวางไว้ใครทำของฉันหักก็ไม่รู้
ฉันเปล่านะ
ฉันเปล่านะ
อืมช่างเถอะยังไงแม่ฉันก็ซื้อของเล่นใหม่ให้ฉันแล้วนี่ไง ฮะแอนแอนแอน
โอ้ ฉันขอเล่นก่อนนะ
ฉันเล่นก่อน
นี่ไม่ได้ฉันเป็นเจ้าของฉันต้องเล่นก่อนสิ
อุ้ยฉันเล่นก่อนสินะจะเล่นด้วยนะ
เฮ้ย ฉันสิ เอามานี่
เฮ้ย
นี่เอามานี่สิฉันเล่นก่อน
เฮ้ยฉันตัวใหญ่ฉันต้องได้เล่นก่อน
อุ้ยนี่
ยาย มาอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่พวกเธอทำอะไรกับของฉันเนี่ย
เออฉันไม่เกี่ยวนะมารวมต่างหากแล้ว
อุ้ยนายต่างหากล่ะตุ๊กตานกก็ฝีมือนายอะ
ก็นายมาแย่งฉันทำไมเล่า
นี่หยุดได้แล้วสรุปว่านายสองคนแย่งของกันจนของฉันพังใช่ไหม ต่อไปฉันมีของเล่นอะไรจะไม่แบ่งให้พวกนายเล่นอีกแล้ว
โอ้ย
อืมนี่บึ้งบึ้ง
อืม
บึ้ง อืมนี่บึ้งบึ้ง
ทะเลาะกันมาละสิ
ก็เจ้ามารุม
ต้นกล้า แย่งของกันใช่ไหมล่ะ เธอชอบหรือเปล่าล่ะเวลามีคนมาแย่งของเล่นเธอ
อืม
แล้วเธอล่ะชอบหรือเปล่า อืม คนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกันเห็นผลของการใช้แต่อารมณ์หรือยังเราเอาแต่โกรธไม่พอใจแล้วก็ปล่อยมันออกมาทำให้ต้องทะเลาะกันสุดท้ายไม่มีใครมีความสุขและถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆก็จะทำให้เราขาดเพื่อนอีกด้วยนะ อืม
ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ที่พวกเรา
แย่งของเล่นกัน จนทำให้ของเล่นของตาหวานเสีย ต่อไปพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ
ฉันหายโกรธพวกเธอแล้วล่ะ มา พวกเราไปเล่นด้วยกันดีกว่านะ
ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ เมื่อเราโกรธ ไม่พอใจ และแสดงออกมาโดยไม่สนใจคนอื่น อาจจะเกิดผลอย่างไร หนึ่ง เกิดการทะเลาะ อาจถึงขั้นชกต่อยกัน สอง เพื่อนๆไม่เล่นด้วย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ถูกทั้งสองข้อครับ คือเกิดการทะเลาะ อาจถึงขั้นชกต่อยกัน และเพื่อนๆไม่เล่นด้วย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการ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 